อย่างที่กราบเรียนนะป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษที่เขาจะเปิดประมูลในวันที่
อ่า
เจ็ด เมษายนแบ่งเป็นสองประเภท
ค่ะ
ประเภทหนึ่งก็คือ ป้ายที่สามารถเอาชื่อของตัวเองใส่เข้าไปได้
ใช่ใส่ชื่อตัวเองบวกเลขที่ชอบอืม
อีกประเภทหนึ่ง
อืม คำมงคล
เป็นป้ายที่จะประกอบด้วยคำเฮงๆและเลขเฮงๆในประเภทที่สองซอยเป็นสี่กลุ่ม
เออ ค่ะ
ทั้งสี่กลุ่มประกอบด้วยอะไรบ้าง
อ่ะกลุ่มแรก
กลุ่มแรกเรียกว่า
เขาเรียกว่า super premium super premium จำง่ายๆก็คือเลขแปดและเลขเก้าที่เป็นสี่ตัวเหมือน แปด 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 เก้า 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 เก้านี่แหละราคาเริ่มต้นที่ล้านห้านั่นเองตัวอย่างคำว่าสวยและต่อด้วยเก้า สี่ตัวนะคะราคาเริ่มต้นที่ล้านห้าค่ะ
ครับ
อืม
กลุ่มที่สองเรียกว่าพรีเมียม
กลุ่มพรีเมียมคือกลุ่มเลขสี่ตัวเหมือนเช่นหนึ่ง สี่ตัว สอง สี่ตัว สาม สี่ตัว สี่ สี่ตัวเป็นต้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนั่นเองตัวอย่างคำว่ารวยและต่อด้วยห้า ห้า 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 สี่ตัวนั่นเองก็เริ่มต้นที่หนึ่งล้านค่ะ
ดังนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
กลุ่มที่สามเรียกว่า
Gold
Go
กลุ่ม Gold เนี่ยจะประกอบด้วยอันแรกก็คือเลขตัวเดียวคือเลขหนึ่งถึงเก้าเลขสองตัวเหมือนนะคะเช่นหนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ไปถึงเก้า เก้าหรือสามตัวเหมือนก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สาม สาม สามเป็นต้นรวมไปถึงเลขคู่แปดกับคู่เก้าก็คือแปด แปด เก้า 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 แปด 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 เก้า เก้า แปดสลับไปมาเป็นเลขสวยที่คนนิยมกันเริ่มต้นที่ แปดแสน บาทค่ะเช่นเศรษฐีแล้วต่อด้วยเลขแปดหรือจะเป็นรวยเก้า เก้าหรือจะสวยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็ได้ค่ะ อืมราคาแค่ แปดแสน คือเริ่มต้นนะ
กลุ่มที่สี่ในประเภทที่สองเรียกมันว่า
Silver กลุ่ม Silver เป็นเลขหลักพันก็คือ หนึ่งพัน ถึง เก้าพัน หรือจะเป็นเลขเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ เจ็ด แปด เก้า ก็ได้หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้รวมไปถึงเลขคู่ด้วยนะ สิบ หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สาม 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 สี่ สี่ เป็นต้นเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทค่ะเช่นคุณดนัยอยากได้ชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดิฉันอยากได้เฮง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เป็นต้น
เริ่มต้น ห้าแสน ใช่ไหม
เริ่มต้น ห้าแสน ค่ะสำหรับกลุ่ม Silver ค่ะ
เงินเหลือ อยาก
สายมูไง
และสายมูเชิญ
จัดไปค่ะเจ็ดเมษายนช่วงระหว่างนี้ไปลงทะเบียนก่อนนะคะ
เจ็ดเมษายนกรมการขนส่งทางบก